สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆคนนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกับ เจ้าตัว สี่สองศูนย์ นะครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์ของ ลูกค้านะครับ แต่ว่าลำนี้จะเป็นลำมือสองนะครับ เป็นมือสองซึ่ง มาซ่อมแล้วก็ขายนะครับ แล้วก็มีลูกค้าโอนเงินมา แล้วนะครับ แต่ว่ายังโอนมาไม่เต็มนะครับ ก็โอนมาแค่ในส่วนของมัดจำนะครับ ลำนี้ก็จะมีเปลี่ยนอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะฮะ ก็คืออันดับแรกเลยก็คือจะเปลี่ยนบูม นะครับ บูมบูมหางหลังอันนี้นะครับคือเปลี่ยน แต่ว่า canopy นี่คืออันเดิม แต่ทีนี้บูมมันมันสีของมันเนี่ยสีเหลืองดำคือมันหมดนะฮะ ก็ ก็เลยมีแต่สีขาวนะครับ ก็เลยเอาสีขาวมาใส่ก็ยังพอพอเข้ากันได้กับเจ้าตัว สี่สองศูนย์ นะครับ สี สีขาวดำดำด้านนะครับ อ่า อ่า เห็นไหมก็ยังไปกันได้นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากจะจัดฮอ ที่เป็นไซส์ สี่สองศูนย์ หรือ สามแปดศูนย์ เนี่ย พยายามเอาสีแดงขาวจะดีที่สุดนะครับ เพราะว่าอะไรบูมที่มันเป็นสีขาวเนี่ยมันจะมีเยอะมากนะครับ แต่ถ้ามันเป็นสีเดียวเป็นสีแบบพิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ย คือมันจะหาหาบูมยากในกรณีที่เพื่อนๆไปบินตกแล้วเนี่ย จะหาบูม ที่เป็นสีของมันโดยตรงเนี่ยก็คือค่อนข้างจะยาก แต่อันนี้เป็นสีขาวแล้วก็ตัว canopy นะครับ ก็เป็นสีเหลืองดำด้านก็ยังพอไปกันได้อยู่นะครับ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เห็นไหมก็ยังไปกันได้นะครับ แล้วก็ขาเทกีก็เป็นแบบตีนเป็ดนะฮะ ก็สวยกันไปเลยนะฮะสำหรับลำนี้ก็โอนมาบ้างแล้วนะครับ ครึ่งหนึ่ง ตัวนี้จะจัดเป็นวิทยุ ที หก เค นะครับ เป็น ที หก เค แต่ว่าวิทยุวิทยุยังไม่มา ผมก็เลย จัดเป็นตัว ที สิบสี่ เอส จี ไม่ใช่ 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 ผมก็เลยเอา ที สิบสี่ มาบินก่อนนะฮะ มาบินเข้ากับตัวนี้ก่อน เดี๋ยวรอ ที หก เค มา เดี๋ยวก็จะเปลี่ยน receive แล้วก็บายเข้ากับวิทยุของ ที หก เค อีกทีหนึ่งนะครับ ที หก เค ก็เป็นวิทยุของ Futaba นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเลยนะครับ เพื่อนๆ เป็นกำลังใจให้ผมรักผมนะครับ ก็ฝากกด ติดตามให้ผมด้วยนะครับ หรือกด Subscribe นะครับ หรือกดติดตามนะครับสำหรับลำนี้มีซ่อมอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูนะฮะ <coughs> อันดับแรกคือซ่อมที่เก็บเบสเออจุ้ยไม่ใช่นะฮะ ที่เก็บเบสไม่ได้ซ่อมอะไรเลย พูดเล่นนะฮะ พูดเล่นที่เก็บเบสไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้ซ่อมพูดเล่นนะฮะ <laughs> อันดับแรกที่จะต้องซ่อมเลยสำหรับลำนี้ ไปตกมานะครับ ไปเกี่ยวต้นไม้แล้วก็ตกมา ก็จะมีในส่วนของ บูมนะครับ ชิ้นแรกเลยก็จะเป็นบูมนะครับ เปลี่ยนใหม่ นะครับ เรามาเริ่มที่หางก่อนเลย หางก็จะเป็นตัวกิฟใบพัดหางหลัง แล้วก็ตัวเอ่อ เดี๋ยว อ่ากิฟใบพัดหางหลังรวมทั้ง center hub ด้วยนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนยกชุดเลยนะครับ นะครับ ตรงนี้ ก็จะเปลี่ยนยกชุดเลย แล้วก็ตัวตัว link piece นะครับ เป็นพลาสติกตัวสีดำตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ เปลี่ยนใหม่ด้วยนะ เพราะมันหักไปข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งมันก็ไม่หัก ส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ ใบพัดก็ยัง พอใช้ได้อยู่นะครับ ตอนนี้พอหาง ตอนนี้เราก็มาที่ตรง ชุด head นะครับ ชุด head ก็ grip blade เปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็มีลูกยาง damper ข้างในด้วยนะครับ ลูกยาง damper ที่อยู่ในนี้ก็เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับ แล้วก็ servo สามตัวไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็มี เบรกก็ไม่เป็นไร อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจำไม่ได้ละ อืม อ๋อลูกยาง damper ในนี้นะครับ มีสองมีข้างละสองชิ้นนะครับ ก็ก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็ อ่า arm grip blade หรือเปล่าจำไม่ได้ เออใช่ใช่ arm grip blade ด้วยนะครับ ผมผมจดไว้ในรายการตอนนี้ <laughs> ลืมไปหมดละ <laughs> แต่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 จดไว้แล้วล่ะ ก็ เออลูลำนี้ก็คือมีลูกล้อประคองสายพานด้วยนะครับ แต่แต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไร แต่ผมบอกไว้ก่อนว่า มีลูกล้อตัวเนี้ยตัวดันดันสายพานด้วยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะฮะ speed Hobbywing หกสิบ แอมป์นะครับ servo ยก piece เจ เอ็กซ์ servo สามตัวนะครับ servo ยก servo กันหาง เค เอส ที ห้าหกห้า นะครับ อยู่ในนี้ แล้วก็ แต่ grip แต่ grip แต่ grip blade เนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่ เพราะว่าตอนที่ผมเอาไปบินน่ะ มันจะมีอาการตื้อๆ ไม่ขึ้นไม่ลงนะฮะ คือพอเร่ง stick ขึ้นมาปุ๊บฮอมันก็โดดดึงไปเลย แต่พอ stick ลงนิดนึงฮอมันก็วูบลงมานะครับ คือไม่สามารถจะคุม pitch ได้ ผมก็เลยงงอยู่สักระยะหนึ่งก็เลยจะต้องเอา grip blade มาลองเปลี่ยนใหม่สรุปแล้วหาย ก็เลยเข้าใจว่า grip blade อันที่อันนั้นอ่ะ คือมันมันเบี้ยวนะครับ มันเบี้ยว แต่เบี้ยวตรงไหนเราก็ดูด้วยตาเปล่าไม่ค่อยรู้นะฮะแต่เปลี่ยนของใหม่ก็จบก็คือ โอเคเลยนะฮะ ก็มีอยู่แค่นี้นะที่เปลี่ยนใหม่ นะครับ เบรกก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูฮอลำนี้บิน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนนะครับว่าไซส์นี้เป็นไซส์สี่สองศูนย์ เพื่อนๆหลายๆคนนะครับ เข้าใจผิดนะครับว่า เอ่อฮอเนี่ย ไซส์สี่ห้าศูนย์เนี่ยมันจะต้องใหญ่กว่าสามแปดศูนย์ จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วไซส์สี่ห้าศูนย์ เป็นไซส์ที่เล็กที่สุด แล้วเป็นไซส์ที่ใช้ blade เป็นความยาวสามสองห้า คือสมัยก่อนเนี่ยมีคนเรียก ไซส์สี่ห้าศูนย์เนี่ยในในวงการเป็นพวก T-Rex Align นะครับ หรือไม่พบเหมือนหรือไม่ก็เป็นพวกทารอตนะฮะก็จะเรียกว่าเป็นไซส์สี่ห้าศูนย์พออยากจากไซส์สี่ห้าศูนย์ขึ้นมาก็จะเป็นไซส์ห้าร้อยพออยากจะห้าร้อยขึ้นมาก็จะเป็นไซส์หกร้อย แล้วก็อยากจะหกร้อยก็จะเป็นเจ็ดร้อยคือสมัยก่อนเรียกเป็นแบบนี้แต่สมัยนี้เขาเรียกกันตามไซส์ blade นะครับฮอลำนี้ไซส์ สี่สองศูนย์ ก็คือ blade ความยาว สี่สองศูนย์ ฮอสามแปดศูนย์ ก็คือความยาว blade สามแปดศูนย์ ส่วนฮอสี่ห้าศูนย์ ก็คือความยาว blade สามสองห้า จริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องเรียกว่าเป็นไซส์สามสองห้า มากกว่านะครับแต่คนก็เข้าใจว่าเอ้ยมันเป็นไซส์สี่ห้าศูนย์ ห้าร้อย คือถ้าเป็นคนรุ่นเก่าเนี่ยคือจะจะจำไปแบบนั้นนะครับแต่จริงๆในยุคสมัยเนี่ยเขาจะเรียกกันตามไซส์ blade นะครับไซส์ blade ความยาว blade นะครับก็จะมี เอ่อห้าศูนย์ห้าใช่ไหมความยาว blade ห้าศูนย์ห้าความยาวอ่าบางทีก็เป็นห้าห้าศูนย์บางทีก็จะเป็นห้าเจ็ดศูนย์ ห้าแปดศูนย์อะไรประมาณอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันคือความยาวของ blade นะครับคือเขาเรียกว่าตามไซส์ blade นะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวไปดูสี่สองศูนย์ลำนี้ บินกันเลยนะครับโอเคไปดูกันเลยครับ ก็ พร้อมแล้วนะครับกับการบินเจ้าตัวสี่สองศูนย์นะครับก็ ในขั้นตอนแรกนะครับก็ ใส่แบตเข้าไปนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้ใช้เป็นแบต พันแปดร้อย แบตก้อนนี้ก็จะให้ไปด้วยนะครับ ดันเข้าไปให้มันกลึกนะฮะกลึบกลึบนี่คือให้มันดังกลึบไม่ใช่แบบ ไม่ใช่อย่างอื่นนะฮะไปกลึบกลึบ <laughs> โอเคเปิดวิทยุนะครับ เปิดวิทยุ แล้วก็สับโฮนเข้ามา แล้วก็ทำการเสียบแบตเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะไปบัดกีให้ใหม่นะครับ อ่า เดี๋ยวรอเซตตัวแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ canopy เข้าไปนะครับ อ่าดังจึ๊กๆแล้วก็ ใส่ canopy เข้าไปเลยนะฮะ อ่าโอเค ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กดูดนะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เอายางรัดสักนิดนึง นะครับยางรัดนิดนึงเพื่อความปลอดภัย ก็โอเคพร้อมแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นแบบเป็น hop เดินทางนะครับไม่ได้ สาม ดี นะครับ บินแบบเป็น hop เดินทางนะครับ เบสก็ได้ทำการ อ่า balance ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พอจะขึ้นมาก็ตัดหญ้านิดนึงนะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ กับการบินแบบเป็น hop เดินทางแบบนี้นะครับ บินเป็นเลขแปดนะครับ หัวนำนะครับ หันหัวสี่ทิศนะครับ หันไปทางซ้ายที หันไปทางขวาทีนะครับ บินก็ใช้เวลาประมาณสามนาทีนะครับ ก็ลงควรจะลงจอดได้แล้วนะครับ หมุนอยู่ในแกนเลยนะฮะกับกล่องเคบาร์น้ำเงิน ไม่ได้บินมาหลายวันนะครับ ก็มือจะสั่นๆนิดนึงผมเนี่ย <laughs> บิน hop เดินทางนะครับ hop เดินทาง อาการ สี่สองศูนย์เนี่ยก็ก็จะได้ความรู้สึกแบบว่าเราเหมือนเราได้บินฮอใหญ่นะครับ ถ้าเทียบกับตัว สามแปดศูนย์ แล้วเนี่ย สามแปดศูนย์ มันจะอาการจะไวนิดนึงนะครับ แต่ สี่สองศูนย์ นี่คือมันจะได้ฮอใหญ่เลยนะฮะ อันนี้รอบผมตั้งไว้ที่ประมาณ หกสิบห้า นะครับ ไม่แรงเกินไป แล้วก็ไม่เบาจนเกินไปนะครับ เน้นประหยัดแบตนะครับ นะครับ บินนะครับ หันหัวไปทางขวาแล้วก็เดินทางนะครับ เหมือนบินเป็นเลขแปดนะครับ เป็นเลขแปด เนียนๆสวยๆนะครับ โอ้สวยงามมากเลยนะครับ ลูกค้าคนนี้ก็โอนมัดจำมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ก็เหลือแต่อีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่โอนมาก็รอวิทยุ ที หก เค ก็เป็นคนเชียงใหม่นะครับ เชียงใหม่หรือเชียงรายเนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว เป็นคนเหนือแล้วกันนะครับ เพิ่งโทรมาเมื่อวานนี้เองนะฮะ แล้วก็โอนมัดจำมาส่วนหนึ่งเลยนะฮะ ก็เอาแน่นะครับ เอาแน่ลำนี้ เพราะว่าผมทำแล้วต้องให้มันจบนะฮะ ถึงฮอจะเละจะช้ำแต่ตกมาจะเละเสียหายสักแค่ไหนนะครับ ก็จะทำให้มันดีที่สุดนะฮะ เท่าที่จะทำได้นะครับ ให้อาการบินเนี่ยก็คือว่าเหมือนเป็นฮอของตัวเองเลยนะฮะ ผมบินถูกมือนะครับ ก็คือจบนะฮะ ถ้าผมบินแล้วมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ ผมก็จะปรับให้มันใช่อยู่นั่นแหละฮะ จนกว่าคืองานงานลูกค้าก็จะเป็นเหมือนฮอลูกค้าก็เหมือนฮอของเรานะฮะ <laughs> ฮอลูกค้าก็คือฮอของผมเองนะฮะ ซึ่งผมจะต้องทำให้ดีเหมือนผมเล่นเองนะฮะ แต่ว่าผมจะต้องเซตให้เข้ากับมือใหม่ หรือลูกค้าเนี่ย ให้ถูกใจว่าจะเอาแบบช้าแบบแค่ไหนเร็วช้ายังไงดูเรทเท่าไหร่ แล้วก็ในส่วนอย่างอื่นถ้าลูกค้าปรับเองได้ แล้วก็โทรโทรมาถามผมได้นะครับ ว่าจะปรับอะไรยังไงอีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับ อ่า บิน hop เดินทางนะครับ ในส่วนของจะเพิ่มเร็ว จะเพิ่มให้เร็วให้ช้าอะไรก็อยู่ที่ดูเรทนะครับ ก็ไปเพิ่มลดเอานะครับ ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับเจ้าตัว สี่สองศูนย์ มือสองลำนี้นะครับ ก็บินได้เป๊ะๆแล้วนะฮะ แต่ว่าช่วงท้ายๆคลิปอาจจะไม่ค่อยได้เห็นฮอเท่าไหร่ เพราะว่าฮอมันเหน็บอยู่ข้างบนนะฮะ ผมก็ไม่รู้องศาว่ามันต้องก้มเงยมากน้อยแค่ไหน ก็ก็ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ แต่ก็คือโดยรวมแล้วเนี่ยก็คือบินได้นิ่งนะครับ นิ่งกริบเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลำเนี้ยก็คือเดี๋ยววิทยุมาแล้วเนี่ย ผมก็จะเอามาบายนะครับ เอามาเอาแปรงสีฟันมาปัดมาทำความสะอาดให้มันดูใหม่ๆนะครับ เพราะมันจะมีขี้ฟงขี้ฝุ่นเกาะตามบล็อกแบริ่งต่างๆ ผมก็จะเอาผ้ามาเช็ดมาอะไรให้มันดูดีนะฮะ เพราะว่าก็อย่างว่านะครับ มันก็มีสกปรกบ้างอะไรบ้างสำหรับฮอมือสองที่ไปเล่นมาแล้วนะครับ ก็จะมีพวกเศษขี้ดงขี้ดินนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้แปรงสีฟันปัดให้มันสะอาดเอี่ยมอ่องอรไทยเลยนะฮะ เพื่อลูกค้าได้ไปแล้วก็จะได้แกะกล่องทีแล้วก็เห็นฮอแล้วก็ยิ้มนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวคราวหน้านะครับ เพื่อนๆอยากจะให้ผมรีวิว หรือว่าอยากจะรู้เกี่ยวกับอะไร หรือว่าในหลักการเบื้องต้นในการเซตฮอหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์นะครับ หรือว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์มือสอง หรือว่าจะเป็นการ set up อะไรต่างๆ ก็ก็แล้วแต่นะครับ คืออยากรู้เกี่ยวกับอะไรก็เม้นมา หรือว่าต้องการฮอมือสองแบบไหนอะไรยังไงก็ทักมาถามกันได้นะครับ มันคือมันจะเป็นจังหวะนะครับ จังหวะที่มันมาเนี่ยก็คือมันมาตู้มเลยนะฮะ คือถ้ามันมาเนี่ยคือผมจะรีวิว เพื่อนๆก็คอยกดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามาแล้วมันมันมาแป๊บมันมันไปเลยนะฮะ อันนี้คือลูกค้าเนี่ยโทรมานะครับ เพราะว่าเห็นในคลิปว่ามันมี สี่สองศูนย์ ด้วยลูกค้าก็โทรมาก่อนเลย ก็ผมก็เลยจัดลำนี้ให้ไปเลยนะครับ แต่ว่าฮอลำนี้ก็ไปตกมา ผมก็จัดการเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับ สภาพก็นิ่งๆแล้วนะครับตอนนี้นะครับ ก็ตามสภาพมือสองนะครับ แต่ก็ผมตีให้ประมาณสัก อ่าผมว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับลำนี้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผม ก็จะจัดการให้ลำนี้บินกับวิทยุ ที หก เค ที แล้วก็ส่งให้ลูกค้า นะครับ โดยเร็วที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นะครับ สี่พัน กว่าแล้วนะครับ อยากได้หลักหมื่นอะ <laughs> อยากได้หลักหมื่นจังเลยอะ ขอร้องนะครับ เพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยถ้ากดให้ผมนะครับ ก็ ยังไงก็ยังอยู่ตันต่อไป เพื่อนๆกดให้ผม ผมก็ให้ใจเพื่อนๆนะครับ ให้แบบนี้เลย ให้แบบนี้เลยนะฮะ ให้ใจเพื่อนแบบนี้เลย นะครับ เพื่อนๆอยากรู้อะไรถามเกี่ยวกับอะไร ผมบอกให้หมดเลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับ <laughs> โอเค งั้นวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีครับ